สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผมท่านผู้มีเกียรติสุผู้สุคน บุญผลาได้มีโอกาสพาพี่น้องมา กราบนมัสการปู่สี่สิบมาชมตัวเลขครับผมปู่ท่านบอกว่า ตัวเลขบ่เปลี่ยนแปลงครับผมเรียนเชิญทุกท่านชมไปน้ำกันและหลังจากนี้ชมตัวเลขแล้วสิพาพี่น้องไปพบกับพ่อหมอธรรมครับเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมไปพร้อมๆกันครับท่านต่อไปครับ
มาเสือตัวนี้ละว่าสั่นของบ่เห็นบาท
เลข เลขบนก็ตามให้
ครับผม
ส่วนบนงวดที่สามสิบสี่
ครับ
ยายอยู่เท่ากับตัวหมู่บ้านของบ่เลขตัวนี้
สามคู
สามสาม
แผ่นขวามือนี่กลับด้วยครับผมเลขล่างยังไม่ผิดนี่กลับด้วยแผ่นขวามือแผ่นซ้ายมือนี่บน ไม่กลับครับผมบ่ต้องกลับ
ที่บ่มีไหมพ่อน้อยหาแต่บ่มี มือนี่คันอีเลี้ยงบ่ไปธุระเอาไว้เปิดสว่าง
วงกลมไว้ ก็คือเป็นตัวเด่นเนาะพี่น้อง
มือนี่ละเอาไปสว่าง อย่างนี้ถึงหมอกว่า อย่างก็อยู่น้ำกัน ไปถามอีสาวก็สิถามไปถามอีสาวก็เห็นไป เลยขอลา
และเฉพาะที่ขึ้น สกอร์บอร์ดไว้ให้ งวดที่
ครับ
งวดที่สี่สิบ
งวดที่สี่สิบครับผมครับสี่สิบงวดแล้วพี่น้องบ่พลาดครับผม
ลาง แต่เฮาเน้น การเฮาเน้น ตัวเน้นนั่น สี่เจ็ดห้าเจ็ดงวดที่ยี่สิบแปด
สี่เจ็ดห้าเจ็ดนี่งวดที่ยี่สิบแปดครับพี่น้องนี่ครับผมพัน น้อยๆนี่ครับผม นี่แหละ
เพราะว่ามันเด่นเจ็ดก็เลยเอาเจ็ด
ครับผม
เจ็ดหลักหน่วย ถ้าเจ็ดบรุษหรืออันล็อกใหญ่มันบรุษมันสิออกสิเลย
ครับ ครับผม
โอ้ยที่เขาเลยว่าบ่ตกคำเดียว
ส่วนล่างมันจะได้มันจะได้งวดละสามคูบุญบนมันจะได้งวดละสามคู
ก็บ่ได้
ครับ
ซื้อบ่ได้ล่ะเพราะเนี่ยมันใจเจ็ดสิบบังเอิญมันสิขายตัวคนว่า
สูตรนี้เดินดี
ครับ
เจ็ดสิบเพราะเนี่ยมันบอกแล้ว ตัวตัวมันดังๆ
สวัสดีครับพ่อหมอธรรมครับผมครับ
ครับ ครับปิดเคียงกัน
ตาม อยาก
ปิดเคียงกัน
ให้พ่อหมอธรรมย้ำให้อยู่วันที่หนึ่ง
เอา
มีนานี่เนาะ
เออ
โอ้เมษาครับผม
อ่า
มกรากุมภามีนาหนึ่งมีนาครับผม
อืม
หนึ่งสามหกห้าเนาะครับ อยากให้ย้ำให้อยู่ว่า มักตัวใดสามสองคือเก่านี่บ่
อันหมอธรรมก็ยืนยันให้อยู่ดอก
ครับ
อัน ให้สามสองคือเก่า
ครับ
คือว่า บ่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
บ่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่เอาเอาทั้งเครื่องน้ำอยู่บ่
อยากได้อยู่ครับผมทั้งๆอยากได้อยู่
ทั้งเครื่องหลักร้อยก็ให้สามคือเก่า
ครับสามคือเก่าหลักร้อยสาม
สามหกแปด
ข้างบนสามหกแปด
เออข้างล่างสามสอง
ครับผม ข้างล่างสามสอง
อืมย่างละชุด
ครับผม
เออพวก เอฟ ซี ก็สิพอใจอยู่หรอก
ครับครับผม
มันสิหาซื้อได้บ่
ครับ ขันขันที่ให้
ได้ยินหลายคนว่ามามันก็ซื้อบ่ได้จักคน
ครับ
ว่ามามันก็ซื้อบ่ได้จักคน
ครับ
ไปซื้อไส ก็บ่ได้ไปซื้อไสก็บ่ได้
ครับ
อันเจ้ามือมันบ่เอา
ครับ
ปานก็เลยสิบ่ได้เงิน
ครับ
นั่นล่ะแนวมันเป็นจังซั่น
ครับ
แต่ว่า ผีหันมันก็คักอยู่เด้ มันบอกอยู่ บอกหมอธรรมอยู่ ผีมันก็เก่งพวกผีอยู่มัน มันว่า
ครับ
ผีทั้งใดก็สร้าง อันผีเจ็ดศอกแปดศอกเก้าศอกสิบศอกผียักษ์ผีหยังก็สร้างอันเก่งปานใด อันมามันก็ชูนผู้หมุนบ่ได้เห็นว่า
ผีบ่า <laughs> ผียัง
เออ อย่าไปเว้า สู่ผู้หมุนบ่ได้ดอกว่าซั่น
อือ
โอ้มันก็รู้จักอยู่เด้ล่ะเนาะ
เก่งคักผีก็ได้
เก่งอยู่เด้ผีก็ได้
สู้ผู้หมุนบ่ได้หรอกติ
สู่ผู้หมุนบ่ได้เอามันสู่ผู้หมุนจังไดเนาะ แต่ผียักษ์ตัวอยู่ผู้เล็กเนี่ยเออ
ครับ
บอกว่าเว้าเนาะ
ครับผม
ไปพี่เคยเคยไป กับปูหาเจ็ดแปดล่ะ
ครับผม
เคยไปเอาน้ำผียักษ์ตัวนี้
ครับ
โอ้มันก็ใหญ่อีหลีผียักษ์จังมัน ชีวิตญาณมันแต่ศาสตร์ใดก็ยังบ่รู้คือกัน
ครับ
แต่ว่าเรียกมาแล้วเรียกเจ้าภูมิเจ้าที่เขาก็วางที่เนาะหมอธรรมเนาะ
ครับ
แต่งขันห้าขันแปดเป่าสะเกเทวดาใส่วิชาอาคมยังเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
ก็นั่งอยู่โดนนิ่งไปอยู่ นิ่งไปอยู่ประมาณจะ ครึ่งชั่วโมงพุ่นละ
ครับ
มาเราได้อาจารย์มันว่า อยู่ไสคือว่าเห็นว่าเดี๋ยวนี้รับตาอยู่ก็บ่เห็น ว่าเอาก็เลี้ยวหน้าแหนหน้าขึ้นมาในแม่เราว่าซั่น แหนหน้าก็ไปโว้มันตัวใหญ่อีหลี
ครับ
ผียักษ์
ครับ
ใส่มี แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเต็มตัวนึงไหม มีสังวานอย่างอย่างโอ้ยักษ์บ่มันยักษ์ธรรมดา
ครับ
มีเครื่องสังวานหลาย ผู้งามว่าดอกผู้ใหญ่พร้อม
ครับ
หัวจูขี้ฟ้าพุ่น เพิ่นก็ให้แม่นเด้แต่ว่าเพิ่นว่า
ครับ
ให้แม่นก็ก็สู่ซุ่มหมุนบ่ได้ <laughs> ให้แม่นก็สู่ซุ่มหมุนบ่ได้ดอกว่าซั่น
<laughs> อืม
ซุ่มหมุนหมุนเอาไว้ว่าซั่น
เออครับ
ยักษ์หูล่วงหน้ามันก็เอานี้ได้คือเก่าว่าซั่น
ครับผม ครับ
แต่ว่าหัน อยากได้ผีพิเภกเด้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าสมัยก่อนหน้าพระลักษณ์พระลักษณ์พระรามพิเภกเนี่ย
เออ ครับ เก่งเลยเด้
พิเภกได้เก่งทั้งโหราจารย์เด้
ครับ
เก่งทั้งการทำนายแต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันล่ะว่าพิเภกมันตายอยู่หม้องใด
ครับ อันผมผมได้ยินปู่ห้าเจ็ดแปดว่า พ่อหมอถ้ำไปเอาผีขึ้นมาแล้วเอาลงบ่ได้นั่นมองใดครับเว้าสู่ฟังหน่อย
โอ้ตั้งแต่สมัยก่อนพู้น
ครับ
สมัยนั้น เป็นเป็นพี่น้องหรือเป็นญาติใกล้เคียงหรือนี่ล่ะเนื่อเกิดมาใหญ่รุ่นเนาะ
ครับ
พ่อนั่นนะพ่อก็เป็นหมอธรรมคือกันเด้พ่อพ่อหมอธรรมนี่
ครับ ครับ
เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้านคือกัน
ครับ
ปอบกินคนก็ต้องมาเอื้อนเล่า เพราะว่าเพิ่นไปเรียนวิชามาจากปู่ทองมา
ครับ
ปู่ทองมาในประเทศไทยนี่คนสิฮู้เบิดล่ะ
ครับ
หลวงปู่ทองมาเพิ่นไปเรียนมาหัน เลยเก่งทางด้านปราบผี
ครับ
ปู่ทองมานั่น บาดนี่คันปอบตะกี้สมัยตะกี้มีปอบเด้
ครับ
ปอบเขาคนในบ้านอยู่กลุ่มได้ก็สร้างมันปอบหลายเนาะ
ครับ
ต้องมาเอื้อนเล่า
ครับ
มันก็ออกรถใส่ขันนิมนต์ล่ะกะว่าเพิ่นก็สิบอกว่ามันออกแล้ว
ครับ
กลับไปมันก็ออกอีกดี
ครับ
เพียงแต่ใส่ขันนิมนต์มาเท่านั้นล่ะ
ครับ
นั่งลงแล้วเอาขันนิมนต์เนี่ยไหนเพิ่นจับปั๊บแล้วมันออกแล้วเพิ่นบอก มันออกแล้ว ก็เรียนมา
อืม
เรียนน้ำพอกอน้ำคู่เนาะ
ครับผม
อันก็เลยว่า พ่อพ่อคุมตัวเจ้าของได้ยี่ดอกเลี้ยงผีสางข้างแดงข้างดำนี่
ครับ
เออ อันไปว่าเบิดละประเทศไทยก็ได้ตั้งแต่สมัยเป็นพระ
ครับ
วานรอบประเทศจัดเกือนละ
ครับอันบานให้ถามเนี่ย
หือ อ่า
อัน ตอนอยู่กับปู่หาเจ็ดแปดว่าตั้งแต่กี้อยู่น้ำกันนั่นแหละตั้งแต่กี้อยู่น้ำกันนี่หมายถึงแบบใดครับ
โอ้ยตะกี้เพิ่นตะกี้อันนี้เป็นเกิดก่อนเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นเป็นสังกะรีอยู่ตะกี้เพิ่นบ่ทันได้บวชเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
ข่อยน่ะเป็นพระอยู่ เพิ่นก็มาหาหรือเพิ่นก็มาเล่นนำข่อยคู่มื้อ
อ๋อ ครับ
ป่านต่อมาเพิ่นก็ได้บวชเป็นเณรเพิ่นก็ไปอยู่นำปู่เพิ่นปู่สม
ครับ
ป่านต่อมาก็เพิ่นก็บวชเป็นพระบัดนี้
ครับ
เลยส่วนกันมาว่าถือกันได้ก็เพิ่นหน้าอยู่ทางเดียวกัน
ครับ
เลยส่วนกัน ไปอยู่นำปู่เหรียญเฮาว่าซั่นในเขตเฮาสกลนครมีปู่เหรียญไส้มหาปัญโยอยู่ถ้ำสุมนทา
ครับ
มีปู่นี่ล่ะดังก็หมู่อาเพิ่นจะมีเมตตาหลายเฮาไปอยู่นำเพิ่นดอกก็เลยพากันขึ้นไปอยู่นำปู่เหรียญ
ครับ
ปู่เหรียญไส้มหาปัญโยนี่ก็ไปอยู่นำหันห้าปีพุ่นนี่
คือครับ
บ่แม่นอยู่
ธรรมดาเด้อติ
ข้าวเดียวได้ก็
ครับ
ก็อยู่ล่ะก็พยายามเบิ่งวิธีการของเพิ่นเด้
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นเฮ็ดจังไดกับแม่ออกเพิ่นเว้าจังไดทำนายจังไดเพิ่นจังได ก็พยายามเอาเอา เข้าเคียนเอาตักของดีๆนำเพิ่นเนาะ
ครับ
เอออันแนวเพิ่นบ่ดีเพิ่นก็บ่ใครมีดอก
ครับ
มีแต่แนวดีๆล่ะปู่เหรียญนั่นน่ะเพิ่นบ่
ครับ
คนสิมองมุมใดก็ คันจังผู้อยู่นำนี่อยู่ใกล้ชิดนี่ที่สุดนี่
ครับ
ก็ว่าเพิ่นดีอยู่สุดเพิ่นก็เมตตาสุดเท่านั้น เพิ่นอยู่นำเพิ่นมาบ่ยังแล้ว
ครับ
เมตตาเพิ่นก็หลาย
ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่ผู้หนึ่งอยู่ในเขตจังหวัดสกลนครนี่ ลูกศิษย์เพิ่นก็หลายอยู่กรุงเทพก็หลาย ก็เลยอยู่นำเพิ่นห้าปีกับจันเฮิม
ครับ
บาดนี้ก็เลยหนีจากพระหอดหาพรรษาเราไป ล่องไปล่องเบิ่งกันนะเฮาว่าซั่นไป หาหม่องอยู่หม่องเซาไปล่องล่องล่องเบิ่งโลดล่ะ
ครับ
จานเฮิมเพิ่นบ่ไปแต่ว่าข่อยไปข่อยเป็นคนมักไป
ครับ ครับ
ข่อยไป น้ำปริวาสเด้
ครับ
เจ้าก็คืดเบิ่งข่อยไปนี่ ขอว่าขอแต่ว่าข่อยได้ยินปริวาส มึงสิอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคใดภาคก็ไปเบิด
ครับ
มีฮอดนครศรีธรรมราชมาม่นข่อยไป
ครับ
ให้ไปเป็นอาจารย์กรรม
อืมครับ
เพราะว่า มันดาดดื่นโพดภาคใต้มันขาดตะพะเนาะ
อันงวดก่อนผมมา เล่นน้ำคลิปก่อนคือว่าสองร้อยกว่าปริวาส
สองร้อยคนเด้
ครับผมบ่ธรรมดา
โอ้ยถามโลดมุมปริวาสอยู่แก่ใดป่านใดอาจารย์ได้จัดไว้ <laughs> ไปคักเด้บ่เป็นธรรมดาเด้
ครับผมครับ
<laughs> อาจารย์กรรมได้สิบ่ฮู้จักข่อย
โอ้ยนับถือเลยครับผมครับ
<laughs> บาดก็จังสิกแล้วก็จังมาเป็นหมอธรรม
ครับ
เขาว่าข่อยก็เลยสิข่อยมาคิดมุมหนึงเนี่ย มันคนมันคิดว่าคือกันเนาะ
ครับ
ข่อยเลยมาคิดว่าป๊าดคนท่านกับท่านคักท่านเนี่ย
ครับ
อันคือจังไปอยู่ระยองท่านกับท่านคักเดี๋ยวเอารถชุกไปแซวหมดเด้
ครับ
อันของท่านก็เจ้า อันกูนั่งสมาธิคันบ่เฮ็ดคู่มือมันสิคุ้มค่าข้าวค่าน้ำเขาโอ้ค่าเกิดเป็นกล้วยกูเฮ็ดกินหนักกันเด้อว่า เคยไถนาเป็นเด็กหน่อย
ครับ
มันห้องอากอากอยู่กับบ่ปวดมันนะมันบ่ทันแล้วเนาะ
ครับ
ค่าเกิดเป็นกล้วยมันแห่งที่หนักเด้คันใส่เขาบ่คุ้มว่าซั่น
ครับ
สิกลองมึงจะขังดูว่าซั่นก็เลยสิก สิกมาอยู่ทางโลกช่วงหนึงว่า
ครับ
ป่านนี้มาสิกช่วงนี้ก็เลยบ่บวชหน้าก็
ครับ
ก็เลยสิเป็นหมอธรรมลองมึง
ครับ
เอาวิชาเก่าละมาใส่
แต่ว่าก็ยังบ่แน่อีกคือกันอนาคตทางหน้าเนาะ ครับ
มันก็อายุหลายแหละค่าตายก่อน
มันเป็นไปได้เด้เนาะ
เออคันว่าท่านตายก็ได้บุญคือเก่า
<laughs> ครับผม
เว้ยก็จึงว่าอันนั้นเด้
ครับ ครับ
อันปัญจวัคคีย์ทั้งห้าน่ะ มันมันอยู่กับมันพระนี่มันบ่ได้อยู่นำผ้าคลุมเด้
ครับ
พระนี่มันอยู่ในใจเด้
ครับ
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอาจชิปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคนนี่ยังบ่ทันห่มผ้าคลุมเลย สำเร็จอรหันต์แล้ว
อืมครับ
เอ้ามันอยู่น้ำใจคนเด้
ครับ
คนสิเป็นพระบ่เป็นพระมันบ่ได้อยู่น้ำผ้าคลุม
ครับอืม
มันอยู่น้ำใจคนสิเฮ็ดจริงบ่
ครับ
สิเฮ็ดจริงบ่สิละได้บ่
ครับ
อืมคือจังอาจารย์นาฏไสเพิ่นเจ้าคณะตำบลอยู่นี่เพิ่นเคยสอนข่อยว่าสิสอนคำหนึ่งเจ้าจะสงสัย โวสักขะเพิ่นว่า ไม่ยังล่ะอาจารย์
โวสะคะ
โวสักขะคือการปล่อยวางละวาง
ครับ
ไม่ยึดมั่นถือมั่น
ครับ
ไม่เป็นอุปทาน
ครับ
โวสักขะนี่คือการปล่อยละวางอาจารย์นาฏไสเพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลเนี่ย
เออครับ ครับผม
เพิ่นบอกข่อยข่อยก็จำได้ข่อยก็มาฝึกเฮ็ด
จำได้ ครับผมสิได้ไปจดไว้อีกเลยนี่ก็ได้ครับผม
โอ้ เออโวสักขะ
โวสะคะ
คือการปล่อยวาง
ครับ
ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เป็นอุปทานไม่ไม่ยึดถือให้เป็นอุปทาน
ครับ
เพิ่นก็เคยข่อยก็เคยนั่งไปเคยมีอาจารย์มาสอนข่อยคือกันเด้
ครับ
อิหยังทุกข์เจ้าเคยเห็นบ่ ทำวัดอยู่วัดปีวัดชาติคนยังว่ารู้ว่าอิหยังเป็นหยัง ทำเว้าแต่ความเก่าอยู่หั่น
ครับ
ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์
ครับ ครับ
ก็อุปทานแล้วเขาไปยึดมันว่ามันก็ทุกข์ตัว
ครับ
มีบาทหนึ่งเพิ่นว่าก็ทุกข์อยู่นำบาทหนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
หูจักอันหนึ่งก็ทุกข์อยู่นำอันหนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
บ่ต้องหูจักจักอันบ่ทุกข์เลย
ครับ ครับผม
ว่างเลย
ครับผมครับ
นั่นล่ะ บาทนี่จังว่า เคยเคยอยากสู้กับม่านอยู่คือกันล่ะข่อยก็ได้
ครับครับผม
<laughs> มันจังท้าทายมันจังหูเฉียงมันจังสิเห็นว่าไผชนะนะ
ครับผม ครับผมครับ
อยากสู้กับม่านแต่ว่าซุมื้อก็มีสู้คือกัน
เออครับผม
สู้กับม่านคือกัน
ครับ
เออไผ
แต่ว่าคันคันผู้ท่ามันจังสิมันถนบ่มาได้ม่านทางเสียก็ได้อืม
เออท้ากับม่านท้ากับม่านคือกันเด้
ครับผม
คือวางนึหันน่ะคันมันคนบ่เคยบวชมา โอ้ผิดกันขาขาฟันรันแทงกันตายพุ่นเด้
ครับ
อันนี้มันเคยบวชมาแล้ววะ กับกับพี่สาวเจ้าของนี่แหละ
ครับ
พี่สาวเขาก็บ่มีหยังดอกเขาขายเฮียนเขา อยู่สว่าง เขามาอยู่นำ เขาบ่ให้สิให้ให้น้องชายนี่เป็นน้องชายเขาเขาสิให้ไปอยู่ครัวมันอยู่บ่ได้
ครับ
มาก็สิศูนย์มันก็บ่แม่น เรียนธรรมะมาเท่านั้นแล้วไปหาอยู่วัดอยู่ว่าแล้วไม่ให้อยู่ครัวมันก็อยู่บ่ได้แล้วมันเหม็นไก่ของน้ำเนาะ บาดนี้ ข่อยก็อยู่กับพ่อกับแม่มาแตะดุนน่ะเด้ เอ๊ะมันจังได๋มาให้กูมาอยู่ครัวบาดนี้วะ เฮียนหลังบักใหญ่ มันบ่แม่นของเขาดอก
ครับ
แต่ว่ามันเป็นของข่อยแม่ให้แม่ว่าไปข่อยแล้ว
อืมครับ
บาดนี้ข่อยเลยทำใจได้เด้เพราะว่าข่อยเคยฝึกมาแล้ว
ครับ
เอาเอาซะมึง กูว่าเอากู เป็นผู้ไม่มีเรือนดอก
ครับ
แต่ว่ามีกุฏิ <laughs> อยู่น้ำพระ
ครับโอ้สาธุ
เป็นผู้ไม่มีเรือนกูอยู่กุฏิ
สาธุ ครับ
กูไปผจญม่านมาหลายแล้วล่ะว่า
ครับ
ยังอยากผจญอีกอยู่ไผศรีสนะมา
ครับ
เมื่อบาทนี่ เลยมาอยู่ ข่อยมาอยู่วัดโดนเติบอยู่เด้
ครับ
ช่วงสิกแล้วมาอยู่น้ำปูใสนี่ตอนเป็นพระอยู่นี่สองปี
ครับ
ไปอยู่น้ำจันงาธรรมยศนี่อยู่ทำปองก็อยู่หันสองปี ย้ายจากหันมาอยู่น้ำน้ำปูหาเจ็ดแปดเคยอยู่น้ำกัน
ครับ ครับ
มาอยู่หันอีกสองปี
ครับ
ย้ายจากปูหาเจ็ดแปดมาอยู่น้ำจานต้นอยู่วัดหนองนี่เดี๋ยวนี้
ครับ ครับผม
เอออยู่เอออยู่น้ำเพิ่นนี่ละ
ครับ
อยู่ไปเรื่อยแต่ว่าอนาคตก็ยังบ่รู้ว่าสิ
ครับ
จังไดก็ต้องทำชูมือนะ
ครับผม
บ่ได้ทำวัดดอกแต่ว่า ข่อยก็ว่าคือจังข่อยว่าล่ะข่อยก็ปฏิบัติชูมือเนาะ ข่อยนั่งเบิ่ง ลมหายใจข่อยนี่ล่ะบ่เอาเงิน คันเอาเงินมันฟุ้งซ่านมันคิดไปหลายๆอย่าง
ครับ
คิดไปหลายๆอย่างมันเลยเป็นทุกข์ที่บอกพ่อแม่พี่น้องพวก
ครับ
เอฟ ซี นี่
ครับ
คันคิดหลายมันก็ทุกข์หลาย
ครับ
คันบ่อยากทุกข์เบิ่งลมหายใจเข้าออกอยู่ปลายจมูกเข้านี่ล่ะ
ครับ
มันก็บ่ไปไสมันก็อยู่นี่อยู่ดังนี่ปลายจมูกอาจารย์สอนมา
ครับ ครับ
บ่คิดเรื่องหยังมันก็เลยบ่ทุกข์
ครับ
นี่ล่ะ ข่อยจะว่าเอาข่อยจากสู้กับมันล่ะไผสิเก่งกว่ากันวะ
ครับ
เออก่อนข่อยสิตายนี่
ครับผม
<laughs> เออก็มีแนวทางสิล่ะบอก เอฟ ซี
ครับผม ครับผม
เออจังซี่ล่ะ
บ้านนี้ก็
หมอทำ
สรุปแล้วคือบนนี่สามหกแปด
เออ สามหกแปด
ล่าง ล่างนี่คือ
สามสอง
สามสองครับผมเอา
ครับ
คุณพ่อหมอธรรมก็เด่นให้แล้วก็ที่เด็ดให้แล้วพี่น้อง
จังซั่นละ ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็มีหลักธรรมสั่งสอนหรือว่าบอกกล่าวกันไปเนาะมีแนวทาง
ครับอ่าครูบา
ทางธรรมแล้วก็ทางเลข
ครับ
เอ่อตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนได้รับทราบอ้าวท่านี้ก็ขอขอบคุณโอกาสหน้าจักสิมารบกวนใหม่
อ่า
พอพ่อหมอธรรมอีก
อยากฟังทางถ้ำ
ครับผม
ฟังได้เบิดมือก็ได้
<laughs> ครับผมอ่าขอบคุณครับพ่อพ่อหมอธรรมครับ
<laughs> ครับครับผมเออ
สวัสดีครับ